ผมพีรพงศ์กรินชัยนะครับเป็น Head of Engineering นะครับหรือเป็นผู้บริหารสูงสุดด้านวิศวกรรมของบริษัท CPF ครับ นวัตกรรมด้านการใช้โปรไบโอติก มาจากการที่ CPF ตระหนักถึงการกระตุ้น immune หรือภูมิคุ้มกันของสัตว์ต่างๆนะฮะทำให้สัตว์ต่างๆเนี่ยปลอดโรค และก็สามารถที่จะ นำไปบริโภคได้โดยไม่เกิดอันตราย จุดเด่นของนวัตกรรมที่ใช้โปรไบโอติกนี้นะครับ ตัวหลักๆที่เกิดขึ้นนี้ก็คือเราถือว่าเป็นการกระตุ้นภูมิคุ้มกันของสัตว์ต่างๆเนี่ยจากการบริโภคอาหารของตัวมันเอง สิ่งที่เราพบก็คือว่าภูมิคุ้มกันจะเกิดจากลำไส้ที่มีการย่อยอาหาร ทั้งนี้การพัฒนาด้านโปรไบโอติกของ CPF มาจากการทำงานร่วมกับบริษัทต่างชาติถึง 4 บริษัทนะครับ คัดเลือกสายพันธุ์ของโปรไบโอติกทั่วโลกมากกว่า 120,000 สายพันธุ์นะครับ แล้วก็สุดท้ายเนี่ยเราคัดเลือกมาได้จำนวน 10 สายพันธุ์ เพื่อที่จะนำมาใช้กับการเลี้ยงไก่ของเรานะครับ ดังนั้นการใช้โปรไบโอติกที่เหมาะสมสายพันธุ์ที่ถูกต้องกับสายพันธุ์สัตว์ของเราจะทำให้สัตว์ต่างๆ ที่เราเลี้ยงและเป็นอาหารของมนุษย์เนี่ยกระตุ้นภูมิต้านทานขึ้นมาเอง ดังนั้นสัตว์ที่เลี้ยงโดยกระบวนการเหล่านี้ไม่ว่าจะเป็นทั้งสุกร ไก่หรือกุ้งนะครับ จะปราศจากโรคจากภายนอก และปลอดภัยกับผู้บริโภคนะครับ ครับเราประกาศทิศทางของเราก็คือเราเป็น Kitchen of the World นะครับ อาหารที่ออกมาจากกระบวนการเลี้ยงของเรา หรือกระบวนการปรุงของเรา จะไม่มีการใส่สารเติมแต่งนะครับ ดังนั้นถ้าเรามาดูผลประโยชน์ที่ได้จากการนำโปรไบโอติกมาใช้กับการเลี้ยงสัตว์ของเรานะครับ สามารถที่จะลดการพึ่งพาการใช้ ยาแอนติไบโอติกหรือว่ายาพวกต่อต้านการอักเสบอะไรต่างๆเนี่ยที่นำเข้ามานะครับ และทำให้คนไทยเนี่ยสามารถลดโรคที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของการบริโภคอาหารเหล่านี้ การนำโปรไบโอติกมาใช้ในการเลี้ยงสัตว์ของเรา จะทำให้ผู้บริโภคสามารถมั่นใจได้ว่าบริโภคอาหารที่ปรุงออกจากกระบวนการของเราแล้ว เป็นอาหารที่ไม่มีสารเคมี หรือไม่มีการใช้วัตถุที่เป็นอันตรายต่อผู้บริโภคในกระบวนการเลี้ยงตั้งแต่เริ่มต้นจนจบครับ